คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าอย่างที่ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่ามี ประเด็นนะครับของทางด้าน การปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับเรื่องคดีความทั้งหลาย ซึ่งต้องให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินไปได้ด้วยความ เป็นธรรมนะครับไม่มีการแทรกแซงนะครับ กรณีแล้วท่านทั้งสองจริงๆแล้วยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับแต่ว่าเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปได้ด้วยความสะดวกนะครับแล้วก็ ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ไม่มีการก้าวก่ายในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ขอโอนท่านทั้งสองมาช่วยราชการสำนักนายกเป็นเวลาชั่วคราวน่าจะเป็นประมาณ60 วันนะครับระหว่างที่ ตั้งคณะกรรมการ นะครับที่จะมาตรวจสอบความจริง ข้อเท็จจริงเป็นการชั่วคราวครับยืนยันเป็นการชั่วคราวและไม่ได้เป็นการลงโทษทุกอย่างขั้นตอนเงินเดือนทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่ได้เป็นการลงโทษนะครับ
แล้ว คณะกรรมการที่มาตรวจสอบเนี่ยก็คือใช้ใครเป็นประธานคะท่าน
วันนี้ออกจดหมายฉบับหนึ่งที่เชิญท่านสองท่านเข้ามาช่วยงานสำนักนายกนะครับอีกฉบับหนึ่งก็คือท่านให้ท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเป็นรักษาการนะครับรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเดี๋ยวเย็นนี้จะมี
ค่ะ
คำสั่งการออกมาอีกอันหนึ่งตั้งคณะกรรมการมา3ท่านครับ
คณะกรรมการนี่พอจะเปิดเผยได้ไหมคะสามท่านนี่เป็นตำรวจเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาเป็นอะไร
คือที่
อ๋อเป็น ตำรวจเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยเก่าแล้วก็เป็นข้าราชการสำนักสำนักอัยการครับ
คือตอนที่เรียกทั้งสองท่านมานี่คือแจ้งแล้วใช่ไหมคะว่าจะให้มาประจำสำนักนายก
ด้วยครับค่อยๆท่านมาอธิบายพูด มีการพูดคุยกันนะครับว่าต้องควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วงที่ถูกโอนมาปฏิบัติหน้าที่ในสำนักนายกครับ
ทั้งสองท่านนี่ได้รับปากหรือว่าชี้แจงกับท่านนายกยังไงบ้างคะ
ท่านก็รับปากว่าจะพยายามไม่พูดอีกแล้วนะครับให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายให้มีการสืบทราบความจริงให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปข้างหน้าได้อย่างไม่มีการแทรกแซง นะครับโดยไม่ให้ลูกน้องทั้งสองฝ่ายมาพูดอะไรอีกแล้ว
ก็แสดงว่าภายในกรอบเวลา60
นะครับ
วันที่มาช่วยราชการนี่ห้ามให้สัมภาษณ์เลยใช่ไหมให้เป็นกระบวนการยุติธรรมดำเนินการไป
ก็ผมว่าท่านเป็นผู้ใหญ่พอแล้วท่านรู้ว่าควรจะต้องพูดอะไรไม่พูดอะไรท่านแถลงข่าวไปแล้วใช่ไหมครับก็เป็นตามแถลงข่าวนั่นแหละ ผมว่าจริงๆแล้วก็ตอนนี้ให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปได้นะครับอย่าให้มีการก้าวก่ายอย่าให้มีการล็อบบี้กันเกิดขึ้นเลยดีกว่านะครับ
ท่านนายกมั่นใจไหมคะว่าความขัดแย้งในตำรวจนี่คือจะเรียบร้อยไม่มีบานปลายมากกว่านี้อีก
ผมเรียนครับเป็นหน้าที่ของในฐานะผมที่ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ที่ทำตรงนี้ปฏิบัติตามหน้าที่ของรัฐธรรมนูญทุกประการ นะครับแล้วก็ไม่ได้สบายใจที่ต้องทำอย่างนี้ นะครับเพียงแต่ว่าเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำเพื่อจริงๆแล้วเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะได้ เดินไปข้างหน้าได้ นะครับมีหน้าที่หลักในการดูแลพี่น้องประชาชน นะครับตรงนี้ผมก็เชื่อว่า ทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นถ้าเกิดภายใน60 วันแล้วถ้าเกิด ทางท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านผมก็อยากจะไปชี้นำอะไรนะครับถ้าเกิดตรวจสอบมาแล้วว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยซึ่งอาจจะใช้เวลาจะมากกว่า2เดือน60วันก็ตามทีเนี่ยแต่ถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมสามารถเดินไปได้ โดยที่ไม่ต้องมีการก้าวก่ายหรือแทรกแซงได้เนี่ยก็เดี๋ยวก็พิจารณาจะโอนย้ายกลับมาก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ขอให้เวลาคณะทำงานหน่อย
ใช่เฉพาะ คณะกรรมการที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีอะไรครับความผิดคดีอะไร
นะครับ ก็ที่เขามีคู่กันนะครับทุกคดีที่มีการกล่าวโทษซึ่งกันและกันนะครับ
ใช่เฉพาะหนัง
ก็เดี๋ยวก็เราอย่าไปเอ่ยชื่อถึงคดีดีกว่าตรงนี้นะครับเพราะว่าให้กระบวนการเขาเดินไปได้ดีกว่านะครับ
ท่านนายกคะตอนที่แจ้งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ว่าจะขอย้ายมาช่วยราชการเนี่ยตัวท่านบิ๊กต่อเนี่ยท่านมีท่าทียังไงคะ โอเคเลยหรือว่า
ก็เป็นธรรมดาครับทั้งสองท่านก็มีความกังวลใจนะครับแล้วก็มีความไม่สบายใจแต่ก็ยอมรับด้วยดีครับ นะครับ ผมก็เอ่ยชื่อท่านคณะกรรมการไปแล้วว่า3คนนี้เป็นยังไงท่านก็บอกโอเคครับเป็นคนกลางครับทั้ง3ท่านเป็นคนแฟร์ครับ ทั้งสองฝ่ายก็ยอมรับดีนะครับ เพราะผมไม่ได้มีธงว่าต้องตัดสินออกมาเป็นอย่างไร นะครับเป็นวันนี้เราต้องเอาพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง เรื่องของการทำงานของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเรื่อง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แถว2แถว3ที่อาจจะมีการเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งนะครับก็ทำให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่เต็มสภาพตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้นการที่เอาผู้ขัดแย้งนะครับ ไปช่วยราชการสำนักนายกก่อนทุกท่านจะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ จุดโฟกัสสำคัญที่สุดก็คือความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน เพราะว่าได้ถูก โยกมาช่วยราชการที่สำนักนายกแล้วไม่มีการกล่าวหาท่านทั้งสองท่านใดท่านหนึ่งได้เลยว่ามีการแทรกแซงในกระบวนการยุติธรรม นะผมจริงแล้วผมทำให้ผมเพื่อปกป้องทั้งสองท่านด้วย ยืนยันไม่ได้เป็นการลงโทษนะครับไม่ได้เป็นการลดเงินเดือนไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นท่านทั้งสองท่านยังเป็นท่านผู้บริสุทธิ์อยู่
แต่คำสั่งที่นายกออกมาก็เหมือนเป็นการบอกให้สาธารณะรู้ว่าทั้งคู่คือคู่ขัดแย้งเหมือนที่ผ่านมามันมี
นะครับ
proxy war กันเกิดขึ้น
ก็ชัดเจนอยู่แล้วครับก็ชัดเจนอยู่แล้วท่านเองท่านก็ เป็นผู้เสนอข่าวพวกนี้อยู่แล้วนะครับท่านผมว่าท่านเข้าใจอยู่แล้วแหละนะครับ
60 วันนี้คือทั้งสองท่านจะมาอยู่ในทำงานในทำเนียบรัฐบาลเลย
ครับเดี๋ยวก็ต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องด่วนก็เพิ่งจัดการไปเดี๋ยวจะคอยคำสั่งที่3ออกไปเพื่อแต่งตั้งอีก3ท่านให้เป็นกิจลักษณะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเรียกประชุมต่อเลยว่าให้นโยบายว่าทั้ง3ท่าน ทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ผมก็จะไม่อยากจะแทรกแซงหรือต้องมาให้การชี้นำว่าจะเป็นอะไรออกไป
ประชุม
เพราะว่าผมก็จะยืนยันว่าทั้งสองท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่และต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองท่าน นะครับและการที่เอาท่านออกไปจากตำแหน่งที่มีอำนาจมีตำแหน่งที่สามารถมี influence ได้เนี่ยมันก็ทำให้ทั้งสองท่านถ้าเกิดถูก ตรวจสอบแล้วปราศจากมลทินแล้วกลับเข้ามาได้อย่างสง่า นะครับ
ท่านนายกจะประชุมคณะกรรมการสามท่านวันนี้เลยไหมคะ
อะไรนะครับ
จะประชุมคณะกรรมการตรวจสอบร่วมกับรัฐบาลวันนี้เลยไหมคะ
ไม่แน่ใจใช้คำว่าประชุมหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันนะครับใช้คำพูดคุยดีกว่านะครับแล้วท่านเองท่านไปพูดแล้วท่านเองเวลาท่านมีการนัดประชุมกันท่านนัดประชุมของท่านเอง3คน
วันนี้ใช่ไหมคะ
ผมเองผมไม่อยากไปก้าวก่าย
คำสั่งช่วยราชการมีผลทันทีเลยไหมครับ
ทันทีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับ